สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว โชคดีโชคร้ายของคนเกิดแต่ละวัน คลิปนี้นะคะ แอดมินจะพาทุกท่านมาร่วมดูกันนะคะ ว่าคนเกิดแต่ละวันนั้นจะมีโชคดีโชคร้ายแตกต่างกันไป ซึ่งถ้าท่านรู้เคล็ดแล้ว รู้แล้วรอดค่ะ เคยมีความคิดที่ว่าทำไมบางคนถึงมีโชคในบางเรื่องเป็นพิเศษ และบางคนถึงโชคร้ายกับเรื่องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่ากันไหมล่ะคะ คลิปนี้จะมาไขข้อข้องใจให้กับทุกคน ว่าคนแต่ละวันจะโชคดีโชคร้ายในเรื่องอะไร ไปฟังกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่วันเกิดแรกเลยนะคะ ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ โชคดีนะคะ ดาวพุธเป็นศรีทำให้คนวันอาทิตย์พูดจาดี น่าเชื่อถือ ติดต่อค้าขายเก่ง เป็นนักพูดหรือนักเขียนที่ได้รับการยกย่อง เรียกได้อย่างว่าคนวันอาทิตย์มีปากเป็นเอกนั่นเองค่ะ มาดูโชคร้ายกันนะคะ เนื่องจากดาวศุกร์เป็นกาลกิณี ส่งผลให้คนเกิดวันอาทิตย์มีความรักที่ไม่ค่อยราบรื่น หรือเมื่อมีความรักก็ไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่ นอกจากนั้นยังส่งผลในเรื่องของการเงิน ทำให้คนเกิดวันอาทิตย์ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มักมีรายจ่ายมากกว่ารายรับ เก็บออมเงินยากค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดในวันจันทร์บ้างนะคะ มาดูโชคดีกันค่ะ เนื่องจากดาวเสาร์เป็นศรี จึงทำให้คนเกิดวันจันทร์โชคดีในเรื่องทรัพย์สิน ความเป็นหลักเป็นฐาน อาจจะมีมรดกจากครอบครัวอยู่แล้ว และในช่วงที่ดวงไม่ดีก็จะไม่ได้ย่ำแย่สุดๆนะคะ ส่วนโชคร้าย เนื่องจากดาวอาทิตย์เป็นกาลกิณี ทำให้คนเกิดวันจันทร์มักมีอุปสรรคในเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงาน หรือการจะสร้างชื่อเสียงเกียรติยศหรือตำแหน่ง หนทางจะยากลำบากกว่าคนอื่นนะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดวันอังคารค่ะ โชคดีนะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีเป็นศรี คนเกิดวันอังคารจึงมักมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุน ได้รับความเมตตาจากผู้ใหญ่ทั้งในบ้านและนอกบ้าน มักได้รับการส่งเสริมจากหัวหน้างาน ทำให้หน้าที่การงานก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองค่ะ ส่วนโชคร้ายนะคะ เนื่องจากดาวจันทร์เป็นกาลกิณี ทำให้คนเกิดวันอังคารจะขาดความอ่อนหวานไปสักหน่อย บวกกับลักษณะพื้นฐานของคนเกิดวันอังคารเป็นคนแข็งๆด้วยแล้ว จึงทำให้ชาววันอังคารขาดเสน่ห์ต่อเพศตรงข้ามสักเท่าไหร่ หรืออาจจะมีเรื่องระหองระแหงกับคนรักอยู่บ่อยครั้งค่ะ มาถึงท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะ โชคดีก็คือมีดาวราหูเป็นศรี ส่งผลให้คนวันพุธกลางวันเสี่ยงโชคจะได้ดี มักจะได้โชคลาภอย่างไม่คาดคิด นอกจากนั้นยังมีโชคทางด้านการติดต่องานกับต่างประเทศด้วยนะคะ ส่วนโชคร้ายก็คือ ดาวอังคารเป็นกาลกิณี ทำให้คนวันพุธกลางวันออกจะติดขี้เกียจไปสักหน่อย เมื่อขยันแล้วก็ไม่ค่อยได้ผลลัพธ์ที่ดี มักจะเหนื่อยกับงานแล้วได้ไม่คุ้มกับที่เสียแรงไป นอกจากนั้นยังมีดวงที่จะเกิดอุบัติเหตุง่ายอีกด้วยล่ะค่ะ มาถึงท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ โชคดีเนื่องจากดาวจันทร์เป็นศรี คนเกิดวันพุธกลางคืนจึงมักจะมีเสน่ห์เป็นที่ถูกตาต้องใจของเพศตรงข้าม มีแต่คนเข้ามาห้อมล้อมอยากคุยด้วย ส่วนโชคร้ายนะคะ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีเป็นกาลกิณี คนเกิดวันพุธกลางคืนจึงมักไม่ได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้างาน หรือว่าผู้ใหญ่ในครอบครัวเท่าไหร่นักค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ โชคดีก็คือ ดาวอาทิตย์เป็นศรี คนเกิดวันพฤหัสบดีจึงมักจะมีชื่อเสียง และเป็นที่นิยมกับคนในวงการ งานที่ทำอยู่ นอกจากนั้นยังมีโอกาสก้าวหน้าในตำแหน่งการงานมากเลยล่ะค่ะ ส่วนโชคร้ายนะคะ เนื่องจากดาวเสาร์เป็นกาลกิณี คนเกิดวันพฤหัสบดีเมื่อมีความทุกข์จึงมักปล่อยวางไม่ได้ มีทุกข์มากกว่าปกติ และมักจะผิดหวังกับเรื่องเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำเล่า มาถึงท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะ โชคดีก็คือ ดาวอังคารเป็นศรี ทำให้คนเกิดวันศุกร์เป็นคนจริงจังกับการทำงาน ขยันและอดทน ไม่ท้อถอยง่ายๆ และมักจะแคล้วคลาดจากอุบัติเหตุนะคะ ส่วนโชคร้ายก็คือ ดาวราหูเป็นกาลกิณี ทำให้คนเกิดวันศุกร์ไม่มีโชคกับการเสี่ยงโชค และการติดต่องานกับต่างประเทศมักจะมีปัญหาอุปสรรคค่ะ มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ โชคดีก็คือท่านได้ดาวศุกร์เป็นศรี ทำให้คนวันเสาร์มีการเงินที่ดี และมักได้โชคลาภในเรื่องการเงิน นอกจากนั้นคนวันเสาร์ก็มักจะชอบความบันเทิง รักความรื่นเริงด้วยล่ะค่ะ ส่วนโชคร้ายนะคะ ดาวพุธเป็นกาลกิณี ทำให้คนเกิดวันเสาร์เป็นคนพูดตรงและแข็งกร้าว จึงมักมีจุดอ่อนในเรื่องการติดต่อสื่อสาร หรือการประชาสัมพันธ์นะคะ เอาล่ะค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดโชคดีโชคร้ายของคนเกิดในแต่ละวันนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันได้ค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ